คำว่าเชื่อฟังครับเออเชื่อฟังอ่ะในภาษาจีนพูดอย่างเงี้ย对听话哎呦听话是吧听话你要听话知道吗听话เชื่อฟังแต่สมมุติจะบอกว่าเชื่อฟังใครครับเช่นสมมุติเชื่อฟังคุณแม่แล้วกันใช่ไหม听妈妈的话对听妈妈的话จับการวางดีๆนะ听妈妈แล้วก็的话แยก听话ออกมาครับ听妈妈的话เชื่อฟังคุณหมอด้วย听医生的话听医生的话เชื่อฟังคุณหมอนะอย่าดื้อโอเคต่อมาถ้าสมมติจะบอกว่าฉันเชื่อนะคือเป็นการที่โอเคเชื่อคุณแหละเชื่ออะไรบางอย่างตัวนี้มันคือคำว่า相信对了这个哈相信แต่บอกก่อนนะจะพูดแค่信อ่า信ตัวเดียวก็คือเชื่อก็ได้ฉันเชื่อคุณอืม我相信你นะข้างนี้ข้างนี้เปลี่ยนเอา我相信你是吧我相信你คือฉันเชื่อคุณนะอืมหรือแม้กระทั่ง我信你อ่าฉันเชื่อคุณแบบนี้ก็ได้สมมติการเชื่อเนี่ยมันจะมีอีกอันนึงคือแบบโอ้ฉันเชื่อใจเลยฉันเชื่อเลยแบบไว้เนื้อเชื่อใจเลยอ่ะคือเชื่อเชื่อในตัวคุณคือเชื่อแบบไว้เนื้อเชื่อใจอย่างเงี้ย我信任你对我信任你สมมติเราดูกับไอ้คำว่า信任ไว้เนื้อเชื่อใจคือเชื่อเลยอ่ะเชื่อใจคุณเลยแบบนี้我信任你相信ที่ว่าเชื่อแล้วนะอันเนี้ยคือเชื่อแบบลึกลงไปอีกเชื่อในตัวคุณ我信任你是的这个信任哈我信任你嗯อีกอันหนึ่งคือเรื่องของเชื่อเนี่ยครับมันจะมีคำนี้ด้วยนะ迷这个迷哈迷信嗯太迷信了เพราะเราดูคำนี้ครับ咱讲的这个迷信哈是吧迷啊คือการหลงนะพวกเราคือการหลงอะไรบางอย่าง迷信แต่ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าหลงเชื่อนะแต่มันจะสื่ออย่างนี้นะครับหมายถึงแบบงมงายกับเรื่องอะไรบางอย่างที่แบบเออมันมันงมงายเกินไปใช่ไหมเราสามารถบอกไปเลยครับเอ้ย太迷信了是吧我觉得你哈บอกว่าคุณเนี่ยนะ太迷信了这个太迷信了คือการที่แบบนี่มันงมงายเกินไปปะเนี่ยเออนี่งมงายเกินไปละเพราะเราอย่าลืมใส่ตัว太แล้วก็หลอกหน้าหลังแบบนี้นะครับคือแบบหนึ่งคือสื่อถึงว่าเกินไปนะครับหรือแบบมากๆเป็นอย่างมากเลยอ่ะ这个哈太迷信了是吧太迷信了。
ต่อมาสุดท้ายอีกสักคำหนึ่งไหมพวกเราครับ อันเนี้ยบัตรเครดิต เออ ใช่ไหม信用卡对这个信用卡ใช่ไหม信คือเชื่อใช่ไหมครับ用คือใช้อะแล้วก็ขา这个卡หมายถึงการ์ดนะครับ หรือว่าบัตรก็ได้ คือเป็นบัตรที่เชื่อให้คนเอาไปใช้ก่อน เออ เอาไปรูดก่อนเลย แล้วเดี๋ยวค่อยมาจ่ายคืน คือบัตรเครดิตไง信用卡对这个哈信用卡嗯哎你有信用卡吗คุณมีบัตรเครดิตหรือเปล่า对你有是吧这个有啊有มี信用卡บัตรเครดิต你有信用卡吗คุณมีบัตรเครดิตไหมเฮ้ย我没有是吧我没有信用卡โอเคนะครับ ทาง Facebook ก็ฝากพวกเรากดไลค์เนาะกดแชร์นะครับ แชร์เก็บไว้เนาะเก็บไว้อ่านไว้ลองฝึกภาษาจีนกันนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติทาง YouTube นะครับ ก็ฝากพวกเรากด subscribe นะครับ ติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนพวกเราไว้ครับ คลิปหน้าเป็นเรื่องอะไรก็จะได้ไม่พลาดกันนะ ทุกคน加油สู้ๆแล้วก็再见พบกันใหม่。